올해 미스 코리아는 미스 충북진 이효 리. 아, 아깝습니다.
วันนี้เอาใจหนุ่มๆที่ชื่นชอบผลงานของศิลปินเกาหลีกันบ้าง เรานำมาฝากกันถึง สาม ข่าวด้วยกัน มาเริ่มกันที่เจ้าแม่สุดเซ็กซี่อีฮโยริ ที่หลังจากปล่อยทีเซอร์ขาวดำออกมาถึง ห้า ชุด วันนี้เธอก็ส่งทีเซอร์เพลงใหม่ Miss Korea ออกมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ
Because I'm a Miss Korea 세상에서 제일 멋진 girl이야
ในทีเซอร์อีฮโยริได้ปรากฏตัวพร้อมตำแหน่ง Miss Korea เธอสวมมงกุฎพร้อมถือคทาท่ามกลางบรรยากาศในแบบหรูหรา พร้อมส่งพลังเสียงที่เต็มไปด้วยความมาดมั่น ขอบอกว่างานนี้เธอสมกับเป็น Miss Korea ตัวจริงเลยล่ะค่ะ ถือว่าห่างหายไปถึง สาม ปีกลับมาคราวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
Because I'm a Miss Korea 세상에서 제일 멋진 girl이야 누구나 알면은 놀랄 일이야 Because I'm a Miss Korea.
มาเซ็กซี่ร้อนแรงกันต่อเนื่องเลยดีกว่ากับสาวๆวง Nine Muses ที่ส่ง เอ็ม วี เพลงใหม่ในเพลง Why ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว Nine Muses เริ่ม comeback อัลบั้มใหม่พร้อมแคมเปญ โอ ไนน์ Project ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา พวกเธอทำการตลาดในแบบเรท สิบเก้า ด้วยการอวดเรือนร่างอันเซ็กซี่ของสมาชิก เป็นเสน่ห์สุดยั่วยวนที่แฟนๆ ต้องติดตาม เซ็กซี่ขนาดนี้หนุ่มๆ ที่กำลังนั่งอยู่หน้าจอระวังใจละลายนะคะเปลี่ยน feel มาเป็นสาวน้อยแสนซนอย่างซูจีวง Miss A กันบ้าง ที่วันนี้เธอพัฒนางานด้านการแสดง โดยรับเล่นละครย้อนยุคในบทบาทดำยออุน ในเรื่อง Gu Family Book แถมเธอก็ร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้เองอีกด้วย กับเพลง Don't Forget Me
가끔씩 그대 내 생각에 웃어준다면 더 이상 미련 갖지 않을 테니.
Don't Forget Me เป็นเพลงบัลลาดฝีมือการประพันธ์ของโปรดิวเซอร์ฝีมือดี มาพร้อมกับเมโลดี้ที่เต็มไปด้วยอารมณ์และ sound ของออเคสตราในแบบอลังการ ผสมผสานกับน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของซูจี ซึ่งเธอถ่ายทอดความรักระหว่างดัมยออุนและชเวกังซี ที่แสดงโดยอีซึงกิ งานนี้เธอเผยให้เห็นถึงความสามารถที่ไม่เพียงแต่ร้องเพลง แต่ยังมีผลงานด้านการละครที่มีคุณภาพอีกด้วยค่ะ
나를 잊지 말아요. 나를 나를 제발 기억해줘요.
나를 나를.